พี่ขอสัญญาว่าจะฮักน้อง ไม่เปลี่ยนแปลงฮักเจ้ายิ่งกว่าใคร ขอแต่น้องมาเป็นยอดดวงใจ พี่ขอฝากหากไว้แนบหัวใจไม่จากลา พี่จากไปยังใฝ่ฝันถึงไม่ห่าง ไม่จืดจางหักนั้นดังสัญญา พี่จะหาเงิน มามั่นแม่ขวัญตา พี่จากน้องมา สู่กรุงหาเงินทอง ขอให้น้องประคองตนไว้ให้มั่น อย่าไว้วันคิดกังวลที่มนต์หอ ไม่กี่เดือนเราคงสมอารมณ์ปองเมื่อนั้นแหละพี่กับน้องจะครองรักกันสุขกมล ไม่นานหรอกหนาอ้ายจะมาหาน้องแก คงไม่แคล้วเดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์กราบเทพไทยอยู่เบื้องบนประทานรักให้ยัง ยืน ไม่นานหรอกหนาอ้ายจะมาหาน้องแก คงไม่แคล้วเดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์กราบเทพไทยอยู่เบื้องบ ประทานรักให้ยั่งยืน
อย่ารอให้พร้อม จงซ้อมทำไปก่อนเลย <coughs> ถามอีกวันนี้ ทานข้าวหรือยัง ตังเข้ากระเป๋าไหม <coughs> สงสัยไหม ทำยังไงจะให้ตังไหลเข้ากระเป๋าครับ สวัสดีครับ ผมหมวดอูครับ ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่โรงพักทุ่งสองห้อง ตำแหน่งรองสารวัตรงานและป้องกันและปราบปรามครับ <coughs> อย่ารอให้พร้อม ซ้อมทำไปก่อนเลย ทำไมผู้หมวดคือไว้จังสันครับ คือมัวแต่มารอให้มันพร้อมก่อนอันนี้ก่อน ที่พูดหมายถึงอะไรครับ หมายถึงนี่ครับ indeemproject ไม่ต้องรอให้พร้อม โอ้ย รอให้ฉันขึ้นตำแหน่งนู่นก่อน รอให้ฉันขึ้นตำแหน่งนี้ก่อน ไม่ครับ ไม่ต้องรอ ทำเลยครับ ทำในขณะที่ไม่พร้อมใช่ไหมครับ แมนครับ ผมทำในขณะที่ผมไม่พร้อมเลย คือตอนแรกผมมีโทรศัพท์ ได้โทรศัพท์มาเครื่องเดียว เอ๊ะ จะทำยังไงนะ จะไลฟ์ยังไงนะ จะทำไงนะ เบื้องต้นครับ พี่น้องอัดวิดีโอก่อนเลยนะ ก่อนจะอัดวิดีโอให้ยังไงผู้หมวด เรื่องราวที่พี่น้องเตรียมมา ก็ไปพูดในห้องน้ำก่อน พูดในห้องน้ำหรือพูดกับตัวเองก่อน เนี่ย จดไว้ พูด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  พอพูดเสร็จเป็นไง ตามเนื้อหาที่เราวางไว้ไหม เตรียมตัวให้พร้อมไหม ซักซ้อมให้ดีไหม ท่าทีต้องสง่าไหม พูดจาต้องโน้มน้าวไหม เรื่องราวต้องกระชับไหม ตาจับที่ผู้ฟังไหม เสียงดังแต่พอดีไหม มีเอออ้าไหม ดูเวลาครบไหม สรุปจบจับได้ไหม ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดการสนทนาพาทีไหม อันนี้เขาเออสิบสามหรอนั่นมันพูดแมนครับ เอาได้มาได้ใจครับ เรียนครับ เรียนแล้วเฉยๆทำไง เอาไปใช้ครับ ผู้หมวดเอาไปใช้ตอนไหน บางคนถาม เอาไปใช้ตอนไหนผู้หมวด พี่น้องทุกๆคน มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราก็ต้องไปเจอคนแล้วก็ต้องถามสารทุกข์สุขดิบถามนู่นถามนี่เรื่องราวต่างๆใช่การถามก็จะได้เป็นการได้ข้อมูลมา ถ้าเราไม่ถามได้ข้อมูลไม่ใหม่ เอ้า อยู่ๆสิไปถามเพิ่นจังไดผู้หมวดผมบ่ฮู้จักกันสิถามเพิ่นเพิ่นสิไปสิบอกเนาะ ไม่จริงอ่ะ จริงผู้หมวดผมรู้บ่กล้าถามแต่หนูจะสิถามเพิ่นจังได วิธี ผมได้หลายคนเนี่ย ที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น ในกรุงเทพก็แล้วกันทุกวันที่ผมอยู่แถวหลักสี่เนี่ย เวลาผมจะถามคน ทำไมจะถามไม่ได้ฝรั่งมายังถามได้เลยถามไงเอ้า อ่า I want go to มองหัน I want go to go go มองหัน go มองนี่เขาก็ถามได้เขาอยากรู้จักทาง แล้วพี่น้องถามได้ปะล่ะถามได้ ขอโทษครับคุณพี่ ผมจะเดินทางไปตรงเนี้ย จะใช้เส้นทางไหนนั่นอยู่ที่ไหนปาก เราถาม พอถามเสร็จเขาตอบไม่ตอบ บางคนตอบถูกไหมถูกบางคนก็ตอบผิดมี แล้วทำไง เราก็ทัก ทักว่าเขาแต่งตัวยังไงเนี่ยสายตาใช้ประสาทสัมผัสเออเขาแต่งตัวไงเออแต่งตัวดีเว้ย โอ้คุณพี่ ใส่เสื้อสีโอรสสีชมพูอย่างนี้คุณพี่ซื้อมาจากไหนอ่ะ ทำไมสวยจังเลย ซื้อมาจากร้านไหนพี่ อืม ทักเขาอย่างนี้ทักในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เมื่อเขาเห็นเสร็จอ๋อไม่แน่นี่แมนครับ พอทักเสร็จปั๊บ ทีนี้เมื่อทักเสร็จเขา ประทับใจในสิ่งที่เราทัก เราก็แนะนำตัวก่อนเลยโอ้ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่โรงพักทุ่งสองห้องนะครับผมเป็นรองสารวัตร งานป้องกันปราบปรามครับพี่น้องครับพอดีผมหลงทางมาผมจะไปเส้นนี้ อ่าคุณพี่เอ่อพอที่จะบอกผมได้ไหมว่าเส้นทางเส้นทางไหนนี้ไปทางไหน อืม เขาก็เต็มใจที่จะบอกครับพอบอกมันก็ธรรมดาครับธรรมดา คือช่วงนี้ กระแสการทำงานเนี่ย ทำงานอะไร ตำรวจทุกคนบอกว่าไม่มีใครชอบครับ เขาบอกว่ามันลบใช่ไหม มันอยู่ที่มุมมองครับ นิ้วมือห้านิ้วยาวไม่เท่ากันเลย เราจะไปแคร์ทำไม คนนั้น ไม่ได้เอาสตังค์ให้เราไปซื้อข้าวเมื่อไหร่ เวลาเราซื้อข้าวซื้อปลาเงินเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอ โอ้ยรอให้หนู ไอ้เรียนเก่งก่อนหนูเรียนให้จบนั่นจบนี่ก่อน มันไม่ทัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อวานนี้ <laughs> สมัยนู้นนะครับ มี พ่อค้าเขาเรียกพ่อค้าอูฐ พ่อค้าอูฐไปหารับซื้ออูฐรับซื้อแกะอยู่ ช่วงนั้น กำลังจะพบค่ำพอดี แกเป็นพ่อค้า ก็ แกอยากจะได้ฝูงแกะฝูงอูฐสักฝูงหนึ่ง ประตูเมือง บาบิโลนกำลังจะปิดพอดี ก็มีชาวนา คือเจ้าของฟาร์มแกะนะครับ ก็ต้อนแกะมาก็มาหาพ่อค้า มันก็มันมืดเนาะสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้า มันมืด มันก็เริ่มมืดตะวันก็เริ่มตกดินเขาก็บอกว่า พ่อหนุ่ม ซื้อแกะให้ข้าพเจ้าหน่อยแกะข้าพเจ้ามีอยู่ประมาณพันตัว ในราคาเท่านี้ นะ คนหนุ่มก็ฟังเอ๊ะจะซื้อไม่ซื้อดีอ่ะเขาก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ช่วงนี้ข้าพเจ้าอยากจะได้สตังค์ ไปรักษาภรรยาลูกภรรยาข้าพเจ้าป่วย ช่วยซื้อให้หน่อย แกะ พันตัวเนี่ย ในราคาประมาณ ซื้อตัวอย่างด้วยราคาสักสามหมื่นเนาะ สามหมื่น ยกตัวอย่างตัวถูกๆก่อน นะหรือไม่งั้นก็จ่ายหนึ่งในสามก็ได้ ถ้าเจ้าไม่เชื่อใจ ชาวนาพูดนะชาวของแกะพูดนะ ข้าเจ้าข้า จะให้ทาสคนที่ฉลาดที่สุด คอยนับตัวแกะให้เจ้า หนึ่งในสามเนาะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อ เพราะตอนนี้แกะข้ามันก็หิว มันใกล้มืดค่ำมันแต่หิวโหยมันก็จะวุ่นวายไปหน่อยแต่ข้า แน่นอนว่าให้ ทาสผู้ชำนาญ คนที่เก่ง คอยนับแกะให้ท่านแล้วท่านก็จ่ายส่วนที่เหลือให้แกะก็ได้เออให้ทาสข้าพเจ้าก็ได้ ชาวนาบอกคนหนุ่มคนนั้น สุดท้ายคนหนุ่มบอกโอ้ไม่ได้แล้วครับ ถ้างั้นรอให้สว่างให้สว่างก่อน เดี๋ยวข้าพเจ้าก็ จะจ่ายให้ จะซื้อให้ คนหนุ่มเจ้าของก็เรียกว่าคนที่เป็นพ่อค้าจะซื้อ สุดท้ายเป็นไงครับ ก็มีอีกหลายคนมาเสร็จปั๊บเขาก็จัดการเลยครับ <coughs> เขาก็ซื้อฝูงแกะฝูงนั้นไปเลยในราคาสามหมื่นก็จ่ายก่อนเลย อีกคนหนึ่งก็จ่าย พอจ่ายก่อนไหมครับ ชาวนาก็ลองไปพอรุ่งเช้าไปไงครับ เชื่อไหม ฝูงแกะที่คนอีกคนหนึ่งเขารับซื้อ พอตอนเช้ามา ฝูงแกะฝูงนั้น จากสามหมื่น มีคนมาขอซื้อต่อตอนเช้าอีกสามล้านครับ นี่มันคืออะไร เขาคือเขาไม่รอ คนที่มีแต่รอไปก็เสียโอกาสงามๆเลย เหมือนกัน โอกาสดีๆมาถึงแล้วอ่ะ บางคน มันจริงเหรอวันละสี่ร้อยถึงห้าพันสอง บางคนบอกมันแมนอยู่บ่พี่น้องสี่ร้อยหอดสี่หมื่นมันจริงเหรอ มัวแต่รอ ส่วนคนที่เขาไม่รอครับเท่าไหร่ครับหกสิบห้าล้านแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ คนที่เขาไม่รอครับหกสิบห้าล้านแล้วครับ เออคุณยศจันทนาเสวีหกสิบห้าล้านแล้วครับ นี่เขาไม่รอ อีกคนครับพี่น้องผมให้ดูอีกคนหนึ่ง นี่ครับ คุณโอสมิธบุญชัยก็ไม่รอครับ เท่าไหร่ครับเกือบสี่สิบล้านแล้วครับ นี่เหมือนกัน แล้วพี่น้องจะรอเหรอ เออ ผมก็ไม่รอครับ เอาผมมารอผมได้เท่าไหร่ครับ เอาแป๊บหนึ่งได้พี่น้องเด้อ อืม ครึ่งล้านแล้วครับพี่น้อง <laughs> ครึ่งล้านหัวล้านผมหมวดบอครับ รายได้ก็มาห้าแสนกว่า จากไหนจาก indeemproject เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอทำ แต่จงซ้อมทำ ไม่ต้องรอแต่จงซ้อมซ้อมเลย อันไหนทำได้ก็ทำไปก่อน มันจะได้รู้ปัญหา ถ้าเราไม่ทำปัญหามันไม่เกิดมันไม่หาไม่มี เอาอย่างผมทำเนี่ย สมมติว่าเมื่อกี้ผมไม่ดูผมไม่รอเลยเนี่ย ผมได้ตัว เดครีมมาผมก็ทาให้พี่น้องดูเลย ทาเลยเออหน้าตาผมก็ดีขึ้นไม่ต้องรอว่าเออจังสันจังสิไม่ต้องรอ ได้กาแฟมาก็ชงเลย อืม ได้กาแฟมาก็ชงเลยก็คือขั้นตอนบางครั้งเราก็ตัดขั้นตอนไป ได้รู้ปัญหา บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่า นะมี ทั้งเกากี้เบอร์รี่มีโอ้หลายสิ่งหลายอย่างมีถังจุ้งถังเช่าเยอะแยะเลยนี่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ จงซ้อมทำ นะอย่ารอ เพราะนั้นโอกาส ทุกคนมี การที่เราทำบ่อยๆมันจะเกิดก็เรียกว่า ทักษะเกิด skill แต่ถ้าเราไม่ทำ ทักษะไอ้ skill นี้มันก็ไม่เกิด เพราะนั้นวันนี้หลายๆคนยงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้าน หรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>